ยายข้อยกำลังออกไปแปลงผัก บูมว่าบ่เอาปลาไปฝากอีนิน ไปฝากแมวน้อยซั่นนะ เอาไปจัก 10 ตัวยายนี่ ของโชคดี อันนี้ปลาโชคดียายนี่ อันนี้ปลาพ่อกับแม่ทอดกิน อันนี้ไว้ให้หมา นี่ ไข่เค็มอันนั้นน่ะแม่ยาย คล้ายๆ มันนั่น อีหยังวะ คล้ายๆ อากาศมันเข้ามันนั่น มันก็เลยเค็ม เลยกินบ่ได้ กินได้ครึ่งหน่วย เอาไปกินได้ไหม ข้อยไปให้ฝากอีนินนำยาย แล้วก็ไปฝากแมวน้อยอยู่บ้านหั่น โชคดีเตรียมตัวแล้ว หลังแดงใจไวนี่ แล่นนำก้นพ่อไปแล้ว พ่อมันเอิ้นไปพุ้น พุ้น พุ้น บ่แล่นนำก้นพ่อมันไปแล้ว เขาเอิ้นไปนำเขาแล้ว ไปเร็วๆ ไป ไป แม่ก็ไปอยู่ ข้อยคาเอาปลาไปฝากหมาฝากแมวอยู่ยาย ไป ไป ไปลูก ไป ไป ไปนำพ่อเร็วๆ ไปเร็วๆ แม่ก็ไปอยู่ ไป ไปปลูกบักอือยาย สรรหาแต่แนวมาปลูกไป <laughs> โอ๊ย โอ๊ย เกือบแม่มื่น <laughs> เบิ่งพรางตัวไปดีกว่า บ่ไปก็แล้วแต่เด้อ ไปหนีปลาดีกว่า หลุมเขามาขุดอันจิโปมแม่ยาย ขี้ม้าขี้กาวมาหาขุดจิโปม เขาเลยตกหลุม เขาใส่เกิบมันส้นสูงหั่นเด้ ให้บูมใส่เกิบคู่นั่น มาลูกมา หนู เร็วๆ อย่าไปแวะเขาป่าไว้เด้อ มาเด้อ ไปหนีปลามันดอก เพิ่นน่ะ ย่าเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะ ย่าเสียหญ้าอิหยังอีกเพิ่นน่ะ ยายเบิ่งบักเขือเคียหญ้า บักเขือเคีย แล้วก็บักพริก อันนี้เบี้ยบักพริกน้อย อันนั้นบักอีหยังเนี่ย กะหล่ำบ่ โอ้ย กะหล่ำนี่ หลายคัก เพิ่นน่ะย่า โอ้ย นิน เอาปลามาฝากนินนำ จะไปฝากแมวน้อย โชคดีมาเร็ว ลีลามึงน่ะ อีกอบบ่มาบ่ ผู้ละโตกับอีนินเนาะ ผู้ละโตพอไปฝากแมว เอาไปฝากแมวน้อย เอากอบมาเอา ผู้ละโตพอมึง ที่เหลือไปให้แมวน้อยกิน ขนมเปียกก็กินบ่เป็น แมวน้อยบ้านนอกบ้านนอก แมวน้อยหญ้านะ กินบ่เป็น เขาได้มาเป็นร้อยซอง มึงกินบ่เป็นบ่ได้ มาหนู เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่ เห็นว่าหญ้าอยู่หัวบังรอหญ้าน่ะ <laughs> มาเร็วๆ เราไปเก็บไว้ให้แมวน้อยก่อนยาย ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้วล่ะ อันบักขามหวานเนี่ย บูมไปหากินอยู่ มีวะ <laughs> น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลดีอยู่ ใกล้เต็มโอ่งแล้วนี่ ตอนนี้ก็บ่าย 3 เลยเด้ เห็นบ่ ไหลดีอยู่นี่ สูบมาจากบ้านนั่นแหละ เมื่อวานนี่บูมใส่ปุ๋ยต้นไม้แล้ว แบ่งมาใส่ผักนำซั่นเด้นี่ น้ำโซลาร์เซลล์ข้างบ้านนี่เด้ ในบักอือที่เฮาสิปลูก เอาปลาไว้ให้แมว นี่ ในบักอือหญ้าให้ น่าจะเป็นฟักทอง ฟักทองญี่ปุ่นบ่ ประมาณนั้น ฟักทองญี่ปุ่นมันสิกินแบบเทิงหยังก็แม่นบ่บุ จักแม่นแม่นบ่ ปรากฏว่าตอนนั้นย่าให้ข่อยมันกินมันแซ่บดีซั่นเด้ยาย นี่ จะมาเบิ่งผักข่อย ผักหอมนี่เด้ อ่ะ โชคดีมาแล้ว มาเร็วๆ ลูกเร็วมา เห็นนี่กอบบ่ จะปิงจวง จะไปเฮ็ดใส่เขาถอยนักเลงคัก ลูกข่อย ผักหอมยาย โอ้ย ผักกาดดอกอันนั้นแล้ว อันนี้ผักบุ้งแก้ว อันนั้นกะหล่ำ กะหล่ำ โอ้ย ผักกาดดอก อันนี้กะหล่ำ เมียน เหีย เหีย เหียแล้วยาย เหีย เหีย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งอัน ต้นข้าวโพดหวานกับอันบักถั่วฝักยาว ที่เม็ดละ 3 บาท แป๊บหนึ่งเก็บบักอือก่อน ไหนบักอือนี่แหละ ย่าบักอือ ย่าบักอือญี่ปุ่นบ่ บักอือบ้านเฮาบ่ ที่ย่าให้กินตอนนั้นบ่มีบ่ ที่ย่าให้กินไปหนึ่งตอนนั้นน่ะ อันนั้นละแซ่บอ่ะ ปลูกมันเบิดนั่นละ อันนี้กะหล่ำ อันนี้ผักกาดดอก ผักบุ้งเรามีสองสายพันธุ์นะยาย อันนี้ผักบุ้งแก้ว อันที่ถุงละ 59 บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง จัดส่งฟรี ถุงละ 40 กรัม อันนี้ผักบุ้งเม็ดละ 3 บาท เออ อันนี่ละที่แบ่งขาย อันนี้กะหล่ำ เดี๋ยวถ้าเจ้ามาเบิ่ง แตงโมกับแตงไทยบ่เห็นเลย แตงโมกับแตงไทยคือบ่เกิดดอกยาย เบิ่งทรงน่ะ อันนี้อีหยังโผล่ขึ้นมาวะ อันนี้บักถั่ว ถั่วนั่นก็ถั่ว นั่นก็ถั่ว อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดหวานเกิดอยู่ต้นหนึ่ง สองสามต้นยาย แล้วก็มีแต่บักถั่ว เฮ้ย เฮ้ย บูม แตงโมบ่ บูม แตงโม นี่ต้นแตงโมเกิดแล้ว นี่ยายเจ้าเห็นบ่นี่ เขาบ่ได้ก้มให้เจ้าเบิ่งนี่ดิ แต่ว่าต้นแตงโมพวกนี้ แตงโม บ่แตงโมกับแตงไทยล่ะ ก็ซื้อแตงโมกับแตงไทยมานำ อันนี้ถั่วฝักยาวยายปลูกเพิ่ม อันนี้หลุมขุดรอปลูกบักอือบ่ นี่ยายเขาสิปลูกบักอืออยู่นี่ คือจังฮูมดแดงแท้นี่ อันนี้บักอือบ้านเฮายาย ข้อยถามย่าแล้ว บักอือบ้านเฮา อันที่ย่าว่าบักอือญี่ปุ่นอยู่บ้านย่าที่มันกินเปียกได้นะแม่ยาย เดี๋ยวปลูกอันนี้ก่อนบัดนี้ ย่างเลาะแปลงผักตัวยาย อยากนอนเล่นนำหมาพี่มา มาปล่อยบักขามหวานนำพ่อเร็ว พี่มา เรียกก็เห็นก็หมาหันจะเสียงอ่ะ มันบ่เห็นดอกหมา มันอยากเลี้ยงเขา พาคู่เขาไป เดี๋ยวเขาเล่นกับสิเล่นกับเขา นี่คือเห็นกับบักแดงอ่ะ ไปขึ้นบักขามหวานให้พ่อ บอกลูกมันขึ้น บูม บอกลูกมันขึ้นทีละ ลูกมันขึ้นแล้วมันเกาะมาให้ <laughs> ก็เรียกบักขามหวานให้พ่อดิ หวานดีอยู่ยาย ไปขึ้นบักขามหวานให้พ่อ เร็ว เนี่ยหลุมประจำเขานี่ เขามาขุดดินประจำนี่ หลุมนี่แหละ เอางาออกให้ลูกเนี่ย มันเคี่ยงขาลูก
เนาะ
เยี่ยว ปวดเยี่ยวแฮงยาย <laughs> ปวดเยี่ยวแฮงยาย เปล่ามาเยี่ยว เออ ขุดไว้ กบไว้ หลุมประจำเขา
เอาต่อวัน
จากโอ้ยเน่าแล้วกินได้สองอัน
โอ้เน่ามา
มักเน่า
เน่ามันเน่าเน่าหมอก
สรรหาหญ้าก็พอได้เด้หญ้าปลูกบักงูเหี่ยวอันนั้นเขียวๆกินกับอันเนยยาวๆแม่กินกับป่นกับแจ่วพุ่นเสียหญ้าออกพุ่น พุ่น
อันหัวเนี่ย
เสียหญ้าเฮ็ดแล้วข่อยก็หาแนวปลูกคือกันข่อย
ต้องหัวกูเนี่ย
เอามาปลูกมันขึ้นดี
ครับเอาสิเอิ้นเฮ็ดหยังนั่นก็ได้ เฮ้อ แม่อยู่นี่ไรเอิ้นหาที่แตกยังเห็นกันอยู่ก็ได้ลูกก็พอได้เด้ ไปไปหดผักซอยพ่อไป ไปพ่อตักให้กินไปอยากน้ำบ่หืม ให้พ่อจ๋าตักให้ไปแม่ดิกบดินกันนี่ เบิดถุงเลยยาย10 หลุม <laughs> 10 หลุมใส่เบิดถุงเลยยาว่าหลายอยู่บ้านยาข่อยใส่เบิดเลยยาย หลุมละเกือบ20ใน เอาเฮ็ดให้แม่เลยแล้วจะสิมานั่งเบิ่งเถอะเว้ย เฮ็ดให้แม่เนี่ย ไปหดน้ำซอยพ่อไป บ่าย 3มาฮ้อนคือเก่ายาย
พอแล้ว
อิหยัง
นั่นน่ะ
ขยะมันบ่ดีเนาะ
เล็กๆมันบ่เกิดดิ
เดี๋ยวมดแดงมาลักเอา เฮ้ยเธอมันอยากมันนั่นแหละเจ้าเห็นบ่มดนั่นนั่น ของข่อยบ่ได้เลย
ผมรถเซิร์ฟเวอร์เสียว
เว้ยเดี๋ยว
ตายยับเหนียวเดี๋ยวนี้เอาก้อนอันนี้ออกไปมันใส่ไง
ย่านบ่นั่นเนาะย่านบ่อยู่เนาะ
เอาหัวเนี่ย ทับก้อนนั่นเหรอ โอ้เป็นยังไง ครับ บ่เกิดดอกเสีย ตายเบิด ออกมานะ
เบิ่งบักโชคดีมันไปนั่งเบิ่งงานเสียหญ้าให้เพิ่น ให้เบิ่งโชคดีดีกว่า กาดอกเขาเก็บไปนี่ เก็บไปว่างอันนั้นนี่ นี่ได้แตกหนอกงามๆนี่ เล็กน้อยเขาเก็บบ่ จังใดเก็บพอปนกับหยัง แหมเขาหนีเบิดเหรอ ลายเดือนก็อีนินบ่ลูก หึ ต้นนี้ต้นบักเสียวยางมาปลูก ไปตามเขาไปไป
บ้านบ่ ไปบ้านบ่ ว่าเลยที่นี่ก็
โอ้ย เพิ่นน่ะ หม่องโครงการหญ้าปลูกน่ะ ไป ตามเขาไป ไป ไปเรียนนำเขาติไป
ไป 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 ไปไหนไป ข้างมาบ่ไปบ้านน่ะ บ่ ไปบ้านเลยกับแม่
มื้อแลงยังค่อยมาหดไป
แดดฮ้อนอยู่ไป
อันนี้ไปก็ไปนำพ่อไป
มื้อแลงค่อยมากับพ่อ
กินน้ำบ่ หิวน้ำบ่
เอ๊ะ ชวนกินไปแล้วหนังได้จ้ะ
กินน้ำบ่ลูก กินบ่ถึง กินบ่ถึง หิวน้ำบ่ ลูกข่อยยายหิวน้ำแล้ว กินข้าวมาไว้กินน้ำกินปลามา ไปกินบ้านเฮาก็ได้ คั่นให้กินนี่ เอากอง กอง เออ ถึงแล้ว <laughs> ไปกินแล้วก็เลยไปบ้านลูก มื้อแลงค่อยมาใหม่ ย่า ปลาอยู่หม่องหลังคาน่ะเด้อ ปลาทอดอยู่นี่ อยู่หลังคาเนี่ยนี่ มื้อแลงค่อยมาใหม่ มาหดผักอยู่นี่ ไปกินแล้วเลยไปบ้าน พ่อไปแล้ว เร็วๆ ฮ้อนแดดลูก ไป อีพ่อไปแล้ว ไป ไปบ้านไป พ่อไปแล้ว ไป มื้อแลงจั่งมาใหม่ แม่พามาอีก ไป ไป มื้อแลงจั่งมาใหม่ลูก มันฮ้อนแดดอยู่ พอสิบ่ฮ้อนแดดก็ได้ อากาศก็นั่นอยู่ ฮ้อนเป็นตาหน่าย ไป ไปบ้าน ไป ไป พ่อไปแล้ว เร็วๆ เรียน ไปหาเหยียบเบี้ย <laughs> เบี้ยพริกเนี่ย <laughs> ไป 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 ไปนอนก่อนไป ไปนอนพักผ่อนก่อนไปหนูไป ไป ไป เอาเร็วๆ เร็วๆ หลังกำลังเซายายทั้งแดง มันละเลียเลียแล้วเอาปากฉีกออกพร้อมแม่เก็ดบาทนะ เข้าไปเฮ็ดหยัง ระวังเจอแพนด้าเด้อหั่นเด้อ มาเด้อ แม่ไปก่อน แล้วยังพ้อกันใหม่ยาย แค่นี้ล่ะ